ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภแบบนี้นะครับ ในเดือนตุลาคมตรงนี้นั้นนะครับดาวเจ้าเรือนของคุณเองนั้นได้โคจรไปอยู่ในเรือนที่7ที่เขาเรียกว่าเรือนปัตตนิ เรือนคู่ครองเรือนหุ้นส่วนหรือ partner นะครับแล้วก็ดาวนะครับ อีก2ดวงก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ ได้โคจรตีโกนร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่วนดาวพุธนั้นนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภ นะได้โคจรอยู่ในเรือนอริ โคจรอยู่ในเรือนอริช่วงปลายเดือนนะครับถือว่ามันปลายเดือนมากกว่า30 ตุลา นะแต่ก่อน30 ตุลายังคงโคจรได้เกษตราธิบดีอยู่เอางี้ผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะ วาสนาการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ถ้าจะหมดเงินหมดทองหรือใช้จ่ายน่าจะหมดเงินหมดทองไปกับการใช้จ่ายที่เป็นประโยชน์ เช่นการไปดาวคอนโดการไปซื้อรถหรือการที่คุณเอาไปทำอะไรที่ก่อประโยชน์คงไม่ได้ออกไปทางสุรุ่ยสุร่าย และซินแสหมิงก็เชื่อมั่นว่าดาวการเงินของชาวพฤษภนั้นในเดือนตุลาคมในช่วงประมาณ 11 จนถึง 20 ตุลาคม ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีพฤษภ เหตุผลเพราะว่าในช่วงนั้นองศาของดาวต่างๆก็สัมพันธ์กันในลักษณะที่ให้คุณประโยชน์กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภทำงานหนักครับ มีงานให้แก้ปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นแต่ก็ถือว่าทำแล้วคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงลงไป ช่วงจังหวะที่ไม่ดีคือช่วงประมาณวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 6 ถึง 10 นั้นมีความขลุกขลักนะครับมีเรื่องคับข้องใจมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องอึดอัดใจระวังปากเสียงระวังความขัดแย้งถ้าใครมีความขัดแย้งก่อนหน้านี้ให้ระวังเรื่องคดีความ นะครับในช่วงประมาณวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 ให้เลี่ยงความขัดแย้งก็แล้วกัน แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วช่วงวันที่11 จนถึง 20 ซินแสหมิงขอย้ำว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของชาวลัคนาราศีพฤษภ ให้คุณเสี่ยงโชคไว้เลย มีโอกาสจริงๆครับเพราะว่าดาวการเงินมันเดินในลักษณะที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ พอมาช่วงประมาณ 10-11 วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมงานหนักงานเยอะเป็นช่วงแห่งการแก้ปัญหา นะพฤหัสกับเสาร์ที่ไปตีโกณร่วมธาตุดินตรงนี้นั้นหมายความว่าองค์กรภายในน่าจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอาจจะมาจากหัวหน้าใหญ่สุดแล้วมันมากระทบถึงคุณ แต่ก็ดูไปนะครับผมก็ว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจต้องทำอะไรหลายๆอย่างหรือคนคนหนึ่งที่เคยอยู่ใน แผนกเดียวกับคุณแล้วเขาลาออกไปงานมันเลยมาโมะอยู่ที่คุณก็ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สรุปก็แล้วกันว่าดาวการเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นในช่วงเดือนตุลาคมนะฟังให้ดีนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนั้นนะครับดาวเจ้าตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรเป็นอริ ยังเป็นช่วงแห่งความจุกจิกยุ่งยากวุ่นวายขัดแย้ง จับผิด เป็นช่วงที่จับผิดครับไม่เราไปจับผิดเขาเขาก็จับผิดเรานั่นแหละทำให้ต่างฝ่ายต่างมึนด้วยกันไปทั้งคู่ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงเดือนตุลาคมเป็นช่วงเดือนที่ระวังนะติงไว้ก่อนเลยกลัวเหลือเกินว่าจะมีเรื่องขัดแย้งจุกจิกและทำให้ เบื่อทำให้เซ็งทำให้เอื้อม นะครับอีกอย่างหนึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์มีดาวมฤตยูเล็งมาถึงใครมีปากเสียงกันก่อนหน้านี้ สงสัยตุลาคมเนี่ย น่าจะไปไม่รอด นะย้ำชาวพฤษภนะครับอดทนให้มากๆนะอดทนให้มากๆพยายามนึกถึงที่แสงหมิงบอกว่าอย่าไปสร้างความขัดแย้งหรือเงื่อนไขความขัดแย้งใดๆเดี๋ยวปัญหาจุกจิกมาแล้วดาวก็เดินไม่ดีด้วยดาวเดินเป็นดาวเจ้าเรือนคู่เดินเป็นอริไม่เท่าไหร่แม่งไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่วิบากคู่ศัตรูอีกเล้งไปยังมฤตยูอีกเผลอๆมันจะทะเลาะกันเรื่องโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละดูให้ดี ส่วนคนโสดในช่วงตุลาคมมีแฟนก็วุ่นวายชิบหายนั่นน่ะแทบมาต้องเอาตีนไก่หน้าผากกันน่ะ ไปเตรียมทำสปาเท้าได้เลยนะ ทำสปาเท้าไว้รอเลยสงสัยได้เอาเท้าไก่หน้าผากแน่ไอ้จริงๆถ้าโสดอยู่ไปเจอใครช่วงเนี้ยวุ่นวายโชคดีนะ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี